เกือบไม่ทันแล้ว ตาเลือก อ๋อ พี่ต้องโอนเพิ่มนะคะ
Down, yeah. I've been feeling so,
นี่ไงร้านเนี้ยน่าจะมีแชมพูถ้าเกิดตัวจะซื้อ อันนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการ อะไรวะ <laughs> อยู่ดีก็นึกไม่ออก
ช้อปปิ้ง
ฮะ
ช็อป
ก็อดตายแล้วเนาะต้องตุนอะไรขนาดนี้ก็ไม่รู้ อันนี้มันเป็นแพ็คใหญ่เกินไหม
อุปกรณ์ประทังชีวิต
ไหน
มาม่าไง
เอาแบบอย่างเงี้ยเหรอ เนี่ย
เออ
เฮ้ย อันนี้น่ากินว่ะ ไม่เคยเห็น
น่ากินแต่ว่าเราต้องไปหาถ้วยหาชาม
เออ งั้นตัวเลือกเลย เขาบอกว่า recommend ต้องไปกิน มีเหนียวไก่ กินเหนียวไก่ดีกว่ามั้ง เอาข้าวหนึ่งหมกไก่หนึ่ง เอ้ย หมกไก่หนึ่ง ไก่ทอดน่ากินอ่ะ
ใช่
อันนี้เอาใส่ไปใช่ปะ
เอาเป็นไก่หมกหรือไก่ทอดดีคะ
เอาไก่ทอด อันเนี้ยเนี่ยอกเนี่ย
น่ากินอ่ะ
แล้วไก่ทอดใส่ได้เลยนะคะ
บิวหยิบมาดิ หยิบมาดิ
อีกจานนะเป็นข้าวหมกเหมือนกันไหมคะหรือว่าข้าวเหนียว
โอ้ เอาข้าวเหนียวค่ะอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวเลือกไก่ใส่
ถูกไหม
ชี่น่ากิน
กาแฟร้อนเย็นมีนะคะสั่งได้เลย
ได้ค่ะ กินชาเย็นดีกว่าเนาะ
โอ้ยมีโล่งไปก่อน
นุ่มหมดเลยค่ะ
โล่งหมดแล้ว
อันนี้น่าจะกินไม่หมดแน่เลย
เนี่ยพอแล้ว
ใส่ถุงอะพอ
จะใส่ข้าวเหนียวให้นะคะ
ข้าวเหนียวไหม
นั่งรอที่โต๊ะเลยก็ได้
ค่ะ บิวสั่งน้ำให้หน่อย เอาชาเย็น
อ่า
เดี๋ยวเราแชร์กันกินเนาะ เพราะว่ามันมีสองอย่าง
อืม
กินเถอะเดี๋ยวไม่ทันนะ โหแต่ว่าไม่น่าหมดอ่ะโคตรเยอะเลย
ไม่หมดก็คือไม่หมด
ไม่เราไม่ห่อหรอ ฮะ
ไม่รู้แล้ว กรอบมาก
ขอ replay ใหม่เหมือนตอนแรกอะ
อืม
<laughs> นางเหมือนเครียด มึงมันขากินอยู่แล้วด้วย อะไรก็อร่อย แต่กูก็ว่าก็อร่อยนะ
อืม ลูก
ไก่มันกรอบแล้วก็แบบ เนื้อข้างในเด้งๆปะนิ่มๆอ่ะ
อืมอืม
มันไม่ค่อยเหมือนบ้านเราเนาะ <laughs> ไม่ได้ล้างหน้าอาบน้ำกันสักคน <laughs> นึกว่าตกเรือซะแล้วแม่ โอ้ย ร้านอยู่ตรงข้ามกับ ทางเข้าอุทยานเลย
อยู่ข้างหน้าเลย
ตรงข้ามกับซาบีน่าเลย ซาบีน่าทัวร์อยู่ตรงนู้นนะคะ สะดวกมาก ร้านขายของชำก็อยู่ตรงนู้น ซื้อขนมซื้อแบบของรองท้องอะไรอย่างงี้ได้ ชาเย็นกับชานมมาแล้วค่ะ เจ้านู้นเขาเหมือนหิวมากอะ วิวมึงหิวขนาดนั้นเลยเหรอ อุ้ยน่าดู มึงอะเร็วๆกูกินไก่แล้ว
ไปจ่ายสิ
แต่ค่าอะไร
ค่าน้ำ
ไปค่ะ everybody เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถเพื่อไปที่ท่าเรือ ถึงแล้วนะคะ น่าจะต้องนั่งรอขึ้นเรือตามคิวนะ อาแนว อาแนวมองเหนียวไก่ <laughs> มือกันมองกันหมดเลยอ่ะ กินปะ กินชานมไหม
สวัสดีค่ะ
เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ท่าเรือของซาบีน่านะคะ วันนี้นะคะเราจะไปกันที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์กันนะคะ
เดี๋ยวเราต้องไปด้วยกันใช่ไหมคะ
อยู่มายามป่ะ
ใช่
กระโดดลงมาเลยจ้ะ คำเดียวก็อิ่มแล้ว หมายถึงปลาวาฬนะอิ่ม
<laughs> ขึ้นมาหน่อยเร็วน้อง สรุปอดเห็นกัน ผมยุ่งหมดแล้วอ่ะ เฮ้ย เรือลำนู้นแบบน่ารักอ่ะ มันมีหลังคาแบบ เหมือนชาวเลจริงๆอ่ะ สีน้ำเหมือนหลีเป๊ะเลยเนาะ อันนี้เป็นชั่วโมงการทำคอนเทนต์นะคะ <laughs> ถ่ายรูปฆ่าเวลาระหว่างรอเรือหางยาว สีน้ำตัดกันคือแบบ ใสมาก อุ้ยเรือน่ารักอ่ะ ทุกคนดูสีน้ำนะใสมากจริงๆ ก็นั่งหน้าไปเลยสิจ๊ะ สวยพอๆกับหลีเป๊ะเลยอ่ะ อ่าวไม้งามนี่เหมือนคนจะน้อยกว่าอ่าวช่องขาดนะคะ น่าจะถึง อ่าวไม้งามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปเช็คอินก่อนนะคะ แดดแบบสุดยอด เดี๋ยวเราไปเดินเล่นหาดกันก่อนนะคะ ระหว่างรอ ถ้าเป็นบ้านเนี่ยต้องรอเวลาให้ คนที่พักก่อนหน้าเราเช็คเอาท์ก่อนนะคะ เราถึงจะเช็คอินได้ แต่ถ้าเป็นเต็นท์เนี่ยคือเขามีเยอะ เราก็สามารถเช็คอินได้เลยไม่ต้องรอเวลาเนาะ อันนี้เป็นโซนเต็นท์ที่เราจะนอนคืนพรุ่งนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเราได้เต็นท์ไหน มีทั้งหมด3เต็นท์ เอาเต็นท์มากางเองได้นะคะ ราคาถูกมาก เมื่อกี้เหมือนได้ยินน่าจะประมาณ80 บาท เรากำลังจะไปบ้านพัก ไม้งามเล็กนะคะ อยู่หน้าหาด ถึงแล้วค่ะ เนี่ยเอาอะไรมาปูนอนเนี่ย
อยากแบบเอาทรายมาก่อตัว
ชิลมาก มาได้อีกนะเนี่ย ชอบว่ะ
มาดิ กูต้องกูมา
เพราะว่ามอร์แกนไม่ได้ไป <laughs> สงสารจัง แต่กูน่าสงสารกว่า เพราะกูมา2รอบแล้ว <laughs> ก็ยังไม่ได้ไปสักที
ขอวันหนึ่งไม่ได้เหรอแบบ ชิลๆอยู่บนเกาะ วันนี้ไม่ต้องไปดำน้ำไหม
เตรียมตัวไปดำน้ำนะจ๊ะ ลองจำสีหน้าของวันนี้ไว้นะ
อ่าวจากครับผม
อือฮะ
อ่าวนี้อ่าวจากอันนู้นก็จะเป็นเกาะสต๊อกแต่ตอนนี้สต๊อกไปไม่ได้น้ำมันแรงอยู่เดี๋ยวค่อยไปวันหลังนะครับ
ค่ะ
โอเคแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นพม่าเห็นไหมชายแดนเกาะย่านเชือกถัดไปก็จะเป็นหัวกากม้าหัวใจมรกตเขาจะอยู่โซนนั้นหมดเลย
อ๋อ
เราหาปะการัง
คือปะการังคือแบบ
หัวฟางปะการังพุแล้วก็ปะการังปูปะการังสมองแล้วก็เป็นพวกปะการังเห็ดแล้วก็ปะการังไฟด้านในนู้นจะเยอะมากเลยพี่สวยน้ำมันจะอยู่ด้านในแต่ว่าตอนนี้น้ำมันก็เริ่มตื้นเดี๋ยวน้ำจะลดมากเลยวันนี้ปะการังก็จะฟูนะครับวันนี้น้ำลดจนกระทั่งปะการังฟู
สุดยอดใสมาก ค่ะ อือฮึ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเตรียมพร้อมอุปกรณ์แล้วก็เราไม่ยืนบนปะการังไม่เอามือสัมผัสนะครับ
แต่เราจะไปดำน้ำจุดสองต่อนะคะ จะไปหินกองอะไรสักอย่างใช่ไหม เจอขยะด้วย
นั้นเราเตรียมพร้อมอุปกรณ์เลยนะครับเพราะว่าบางทีเราต้องเก็บสารไว้ เราต้องระวังน้ำเดี๋ยวน้ำจะไหลพอไหลจะไหลแรงเลยพี่ เดี๋ยวจะเตรียมพร้อมเลย
เอาใส่ไปดิใส่ไปเลย ที่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะ เหนื่อยแล้ว <laughs> เหนื่อยแล้ว ได้แผลด้วย ดำน้ำเสร็จก็กินสับปะรดต่อเลยจ้า บอกแบบชำนาญมาก ขอบคุณค่ะ เป็นการดำน้ำที่นานมากนะ ปกติอะ เราไม่เคยดำแบบที่ที่หนึ่งนานขนาดนี้นะ อันเนี้ยที่หนึ่งเกือบชั่วโมงปะโหโคตรเหนื่อย หน้าเป็นรอยแล้วอะ เดียว
เดียวกันเลยอ่ะ อันสุดท้ายอ่ะ
ทำไมอ่ะเพราะมันมีอะไร
มันมีแบบ ปะการังไอ้นั่น
แต่น้ำมันขุ่นเนาะเพราะว่าตรงนั้นน้ำมันแรงที่เขาบอกอะ ขากลับตอนเย็นน้ำโคตรตื้น โอเซเลยพอลงเหยียบพื้น <laughs> เหี้ย เซไหม กูทำไมเซ เดินไปดูหอยกันครับ
ถ้ามันอยู่ที่ทรายแบบเนี้ยมันจะมีทราย
มันจะกินทรายใช่ไหม
มันจะมีทรายเยอะ
ตามันเหลือกมากเลยอ่ะมันโผล่
มันไม่เหมือนป่า
มัน
ตา
ชายเลน
บอกว่าวางลงวางลง
มันเนื้อมันเหมือนกับป่าชายเลนแต่นี่ทรายมันจะเยอะกว่าใช่มันมีเนี่ยเนื้อมัน
มันมีตาด้วยเหรอคะ
เนี่ยเขาเรียกหอยชักตี พื้นทรายกับป่าเลนหอยมันถ้าป่าเลนมันจะตัวใหญ่
โอ้อันนี้คือน้ำมันลดขนาดนี้เลยเหรอคะ
เรือเข้าไม่ได้
แต่ที่นี่เขาไม่ให้เก็บเนาะใช่ไหม
แล้วก็อีกอย่างมันมีปลางัวเขาเรียกปลางัวทำไมหรือว่าไททันฟิชอ่ะตัวใหญ่อ่ะใช่มันจะชอบกินเม่นทะเลพวกเนี้ยเม่นทะเลพวกนี้จะ
อ๋อ ถ้ามามกรานี่จะได้เห็น feel แบบพระอาทิตย์ตกดินใช่ไหมคะ
นอกจากว่า ที่ต้องมาถ้ามาตอนเดือนมกราเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เราสามารถเห็นชัดตรงนี้อยู่ตรงกลาง
อืม
แต่
แล้วน้ำมันแห้งแบบนี้ทุกวันไหมคะ
ถ้าพี่มาช่วงน้ำ น้ำ15ค่ำ น้ำ15ค่ำหรือน้ำ14 15 1 2 3 4
โห
5ค่ำ
ดูยากเลยอะ
1 2 3 5
แล้วถ้าเกิดแบบมองเป็นเดือนเดือนเนี่ยควรจะมาเดือนไหนคะ
มันก็เอาแน่ไม่เอานอนไม่ได้กับทะเลมันอากาศที่แบบแดดมากหรือว่าร้อนจัดก็ช่วงกุมภาแล้วก็มีนาแล้วก็ต้นเดือนเมษาถ้าเอาแบบน้ำใสๆก็ช่วงเดือนธันวาแล้วก็มกรามันก็แล้วแต่เพราะธรรมชาติมันเอาแน่เอานอนไม่ได้
อืม มีนาเหรอ อ๋อ ดูดิ ยังไม่ดำได้อีก เดี๋ยวไปดูปลาการ์ตูน พี่เขาสู้เราก็ต้องสู้ ไปให้สุด ไปต่อค่ะไปดิ เราจะไป ถ่ายรูปน้อง ช้าสุด ช้าทุกอย่างเลยมึงอะบี เนาะเยอะอะ
เอ๊ะ สองตัวนี้ไม่กลัวเว้ยเฮ้ย
จริงๆอะน้ำมันเกือบแบบ ถึงต้นไม้เลยอะ เวลาเดินมาก็เดิน ตรงที่เป็นพื้นทรายมานะคะ พอแล้วเนาะวันนี้เนาะ มาเดินมาตรงนี้เดินมาตรงทราย ไม่มีใครสู้ตายเหมือนเราเลยอะ นี่ไงถึงแล้ว อันนี้จุดสั่งอาหารนะคะ น้ำเปล่าบริการตัวเอง มีน้ำร้อนให้ ที่ชาร์จแบตอยู่แล้วเก็บจานชามช้อนส้อม ทิ้งเศษอาหาร เองนะจ๊ะ